สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆที่ติดตามเมเมทาง YouTube Facebook Spokedark แล้วก็ติดตาม Fanpage I am is Meme แล้วก็ติดตามอ่าน Blog ของเมเมนะคะ วันนี้เป็นเมเมอัปเดตค่ะ เป็นอัปเดตเรื่องสิวนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วได้ใช้ผลิตภัณฑ์จากเซโบมาประมาณ กี่เดือนแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม จะสี่ สี่เดือน ตีสี่เดือน สี่เดือนนะคะ แล้วผิวเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ อ่า เป็นสิวผดอีกไหม มีสิวอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็วันนี้มาอัปเดตให้ฟังกันค่ะว่า อ่า ตอนนี้เป็นสิวไหม มีปัจจัยอะไรในการที่เกิดสิวบ้าง แล้วก็มาตอบคำถามเกี่ยวกับบางคำถามที่ เอ่อ เมย์ว่าทุกคน <laughs> ทุกคนยังอาจจะยังไม่เข้าใจเนาะ ก็วันนี้ก็มาดู อ่า เมเมยังมีสิวอยู่ค่ะ แต่ว่าจะเป็นสิวที่คาง ซึ่ง เอ่อ มันเกิดจากการเป็นประจำเดือนนะคะ เมเมจะเป็นคนที่โดยปกติเนี่ย เป็นคนที่ประจำ เวลาเป็นประจำเดือนเนี่ยก็จะเป็นสิวอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ตอบคำถามเลยละกัน สำหรับใครที่ถามว่าพี่เมเมเป็นสิว อ่า เป็นประจำเดือน ถ้าเป็นสิวจะทำยังไงคะ <laughs> ทำใจค่ะ ช่วงก่อนที่จะเป็นประจำเดือนเนี่ยก็ให้อย่านอนดึก ทานน้ำเยอะๆ แล้วก็ให้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ทาครีมน้อยลงค่ะ เพราะว่าช่วงก่อนเป็นประจำเดือนเนี่ย ร่างกายจะสร้างฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะทำให้ อ่า ปัจจัยต่างๆภายในร่างกายเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปนะคะ วิธีการก็คือให้อาจจะทาครีมที่เบามือ เบามือน้อยลง เพราะว่าจริงๆเมื่อร่างกายมีโปรเจสเตอโรนมากขึ้นเนี่ย รูขุมขนก็จะเล็กลงด้วยนะคะ แต่ว่าพอรูขุมขนเล็กลง ไขมันมันผลิตเท่าเดิม มันก็เลยอาจจะทำให้เกิดการอุดตันได้นะคะ นั่นน่ะเป็นที่มาของการเกิดสิวก่อนประจำเดือนมา ส่วน อืม ทำไมพี่เมย์ถึงแบบเป็นสิวตรงนี้ จริงๆเมย์เมย์เป็นคนที่จะเป็นสิวที่คางง่ายอยู่แล้วโดยปกติค่ะ ถ้าไม่คางก็หน้าผาก ทีนี้มันก็จะมีสูตร เหมือนจะเรียกว่าสูตรก็ไม่ใช่เป็นศาสตร์มากกว่าเนาะ ศาสตร์ที่เหมือนแบบแบ่งหน้าค่ะ เป็นตารางตารางว่าตรงนี้เป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนนะ ตรงนี้เป็นเกี่ยวกับ กระเพาะลำไส้ ตรงนี้เป็นตับ ตรงนี้เป็น อะไรอะไรนั่นแหละ นั่นแหละ ถามว่ามันเกี่ยวไหม ถาม ถามเมเมว่าเกี่ยวไหม เมเมว่าเกี่ยว แต่ว่าอาจจะไม่เป๊ะ อาจจะไม่ทั้งหมด ไม่จำเป็นว่า อ่ะ เป็นสิวตรงนี้ แปลว่าตับไม่ดี แล้วเราจะต้องแบบ ไป ไปล้าง ไปล้างตับ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ถ้าเป็นสิวแบบตรงนี้ก็คือฮอร์โมนไม่ปกติ ต้องกินยาปรับฮอร์โมน อ่ะ แบบนี้คือไม่ใช่นะ จริงๆแล้วอ่ะ การที่เราจะรู้ว่าเราอ่ะมีความผิดปกติทาง ทางไหนเป็นพิเศษ หรือว่าต้องปรับอะไรเป็นพิเศษเนี่ย คือเราต้องไปหาหมอ แล้วให้หมอเขาตรวจเช็คโดยละเอียดนะคะ อย่าสุ่มสี่สุ่มห้ากินยาอะไรเอง เพราะว่าจริงๆแล้วว่ายาทุกอย่างที่กินเข้าไปเนี่ยมีผลกระทบกับชีวิตกับร่างกายทั้งนั้น อาจจะไม่ใช่ภายในปี สองปี ห้าปี แต่อาจจะไปมีผลกระทบกับชีวิตคุณภายใน สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้า ซึ่ง ถึงตอนนั้นคุณไม่มีทางรู้เลยนะคะ ว่ามันเป็นผลกระทบจากยาตัวนี้หรือเปล่า ถูกไหม เพราะฉะนั้นอะไรก็เซฟไว้ก่อนค่ะ คือไปหาหมอนะคะ อ่า ใครที่บอกว่า อ่ากินยาคุม ยาคุมที่แก้สิว จริงๆยาคุมเนี่ยจะแก้ได้ก็คือสิวอักเสบ นะคะ แต่ว่าต้องกินหกเดือนขึ้นไปนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่ากินหนึ่ง หนึ่งวัน สองวัน สามวัน สามวันสิวไม่ยุบเลิกกินยาคุม ไม่ใช่กินหนึ่งเดือนสิวไม่หายเลิกกินยาคุมไม่ใช่ การกินยาคุมเนี่ยเขากินเพื่อปรับระดับฮอร์โมนในร่างกายให้มันอ่าอยู่ในภาวะที่สมดุลนะ เพราะฉะนั้นร่างกายเราไม่ได้อัตโนมัติถึงขนาดที่แบบกินครั้งกินแค่เดือนเดียวแล้วมันจะปรับได้เลยนะคะ มันจะต้องกินเป็นระยะเวลา นานขนาดหนึ่งเลย แล้วต้องกินจริงๆแล้วต้องกินประมาณปีนึงอะค่ะ เพราะเมย์เคยกินแล้วก็ก็เล่าได้เนี่ยเล่าได้นะคะ ต้องกินนานขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นการปรับฮอร์โมนหรือการจะกินยาคุมเนี่ยปรึกษาแพทย์ ปรึกษาเภสัชกรก่อนนะ อย่ากินโดยพลการค่ะ ส่วน อืมเรื่องอะไรอีกเนี่ย เรื่องการล้างลำไส้ <laughs> เป็นเป็นอะไรที่คือจริงๆถ้าถามเมย์ว่ามีใครผิดใครถูกไหมเมย์ว่ามันขึ้นอยู่กับที่ความเชื่อ บางคนก็เชื่อว่าล้างลำไส้เราทำให้ผิวหน้าใสเด้งดี หรือการเหมือนกับลำไส้เรามีสิ่งตกค้างอะไรมากมาย เราควรจะต้องล้าง แต่สำหรับเมเมเนี่ยเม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 เป็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับการล้างลำไส้ ถามว่าทำไม เมเมเป็นคนที่ชีวิตเคยเคยทำเคยทำเคยเคยสวนล้างลำไส้ แล้วกลายเป็นว่าเมเมเนี่ยเป็นคนที่ช่วงนั้นนะเป็นกระเพาะอ่าเป็นไม่ใช่กระเพาะสิ เป็นโรคลำไส้อักเสบนะคะ แล้วก็กลายเป็นคนเหมือนถ่ายเองไม่ได้อะต้องมีการกระตุ้นตลอดเวลา ทีนี้ชีวิตเราจะอยู่อยู่ด้วยการกระตุ้นแบบนั้นไปตลอดชีวิตได้ไหมก็คือไม่ได้ เมย์ทำไม่ได้เมย์ก็เลยต้องต้องปรับใหม่ ปรับชีวิตใหม่ ถามว่าการสวนล้างลำไส้เนี่ยมีผลเสียอะไรไหมมีค่ะ จริงๆแล้วการสวนล้างลำไส้เนี่ยอาจจะทำให้เชื้อโรคเข้าไปสู่ลำไส้แล้วทำให้หรือไม่ก็ทำให้ลำไส้เนี่ยได้รับความเสียหายนะคะ อาจจะทำให้บางทีมันก็ไปโดนบ้างอะไรบ้างแล้วจริงๆแล้วกาแฟหรือว่าภาชนะที่เราใช้สวนล้างลำไส้เนี่ย เราก็ใช้แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดธรรมดา ซึ่งมันฆ่าเชื้อโรคไหมมันก็ไม่ฆ่า จิแหละใช่ไหมคะเพราะทีนี้เหมือนกับเราเอาเชื้อโรคเข้าไปสู่ลำไส้เข้าสู่ร่างกายเราตัวเองอะ บางที <laughs> ได้หน้าใสมาแต่อาจจะไม่คุ้มเสียนะ ถ้าจะสวนล้างลำไส้จริงๆก็ควรจะต้องไปโรงพยาบาลหรือว่าไปหาสถานที่ประกอบการที่เขาค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วก็ มีความรู้ทางด้าน การสวนล้างลำไส้โดยตรงก็คือมีผู้เชี่ยวชาญทำให้เรานะ ส่วน อืม เรื่องเรื่องนี้ประเด็นสำคัญเลยก็คือ อ่าเรื่องน้ำเหลืองจริงๆแล้วเนี่ยถามว่า ถ้าสิวสุดท้ายทำยังไงก็ไม่หายเนี่ยจะไปโทษที่ประเด็นน้ำเหลืองเสียได้ไหม เมย์ตอบเลยว่าไม่จำเป็นเสมอไปค่ะ เพราะว่าคนที่น้ำเหลืองเสียเนี่ยคือคนที่ภูมิต้านทานต่ำเป็นคนที่ภูมิต้านทานตัวเองเนี่ยไม่สู้อะ อย่างเมเมเนี่ยเป็นคนที่น้ำเหลืองไม่ดี น้ำเหลืองไม่ดีเนี่ยถ้าถามว่า เป็นมาตั้งแต่ตอนไหน ถ้าคนน้ำเหลืองไม่ดีส่วนใหญ่จะเป็นตั้งแต่เด็กค่ะ เป็นตั้งแต่เด็กเลย เมเมจะเป็นคนที่ตอนเด็กๆนี่ขาลายแบบลายมากอ่ะ อืม แล้วโดนอะไรก็แพ้ ปัจจุบันก็ยังเป็น ถามว่ายังยังเป็นอยู่ไหมเป็นค่ะ เป็นคนแพ้ยุง แพ้แมลง แพ้มด แพ้ฝุ่น แพ้ละอองเกสร แพ้ดอกหญ้า นะคะ แล้วสิ่งสำคัญของคนที่เป็นโรคน้ำเหลืองไม่ดีเนี่ย น้ำเหลืองเสียเนี่ย คือแค่ยุงเกาะอะ เกาะนะ ไม่ได้กัด เกาะ เกาะปุ๊บ เป็นหนองเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นแผลค่ะ เนี่ย จะเป็นแผลแบบ เป็นแผลนะคะ เป็นแผลง่าย ซึ่ง ซึ่งแผลที่เยอะเยอะ เมย์จะเป็นแผลเยอะมากที่ขานะคะ เพราะว่าขาเนี่ย มันไกลมือเราไง ตบไม่ถนัด ก็จะเป็นแผลที่ขาเยอะมาก แล้วถ้าถามว่าทำยังไง ถ้าน้ำเหลืองเสียทำยังไง จริงๆแล้วอะ ไม่มีหมอคนไหนรักษาโรคน้ำเหลืองเสียได้ เพราะว่าตอนที่เมเมปรับไปหาหมอจุฬา เมื่อก่อนไปหาหมอจุฬา ก็เขาบอกว่าร่างกายเนี่ยมันจะสร้างภูมิต้านทานของมันขึ้นมาเอง แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือมันก็จะปรับให้ค่อยๆเป็นน้อยลง แต่ถามว่ามียาน้ำ มียาสมุนไพรอะไรที่ขับน้ำเหลืองได้ไหม มีค่ะ มี เมเมเคยกินด้วยแล้วทรมานทรมาน ยาน้ำระดมพล ระดม เออ มันระดมจริงๆแหละนะคะ กินแล้วแบบกลิ่นก็กินยาก รสชาติก็ไม่โอเค ถามว่ากินแล้วมันดีไหม ก็คือมันก็จะขับ มันก็เหมือนยาถ่ายอะนะคะ ล้างออกหมด แต่ถามว่าจริงๆแล้วน้ำเหลืองเสียมันเกิดจากกระบวนการสร้างที่มันผิดปกติ ไม่ได้เกิดจากน้ำเหลืองที่ไหลเวียนภายในมันเสียนะ พอมัน พอมันขับออกไปหมด มันก็สร้างขึ้นมาใหม่ปะ <laughs> มันก็เหมือนเดิมปะ มันก็เหมือนเดิมอะ ถามว่ามันดีขึ้นไหม ก็โล่งดี อืม เหมือน เหมือนกินยาถ่ายแบบ หมดไส้หมดพุงแล้วก็โล่งดี แต่ว่ามันช่วยอะไรไหม ไม่ ถ่ายตายก็ไม่ช่วยอะไร เพราะมันเกิดที่ระบบ เกิดที่การเกิดการผลิตของมันนะคะ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาบอกว่า <laughs> ถ้ากินมังสวิรัติจะช่วยให้ลดสิว ถามว่ากินจริงไหม จริง จริง ช่วงที่กินเจเนี่ยจะหน้าใส แต่ถามว่า อ่า ถ้าสำหรับใครที่คิดว่ามันกินแล้วมันลำบาก กินแล้วมันไม่มีความสุขปลอด <laughs> ไม่ปลอด ไม่รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยแบบมีความสุขอยู่กับการกิน แล้วคุณยอมรับได้ในสิวที่คุณเป็นเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้เป็นแบบทั้งหน้า ไม่ว่าก็กินไปเถอะนะ จริงๆแล้วการทานมังสวิรัติถ้าถามว่าใน ใน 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 ในด้าน ในด้านอะไรอะ ในด้านการยกระดับความเป็นมนุษย์ <laughs> ยกระดับจิตใจอะไรเนี่ย เมย์ว่ามันเป็นแค่ความเชื่อค่ะ แต่ว่าการกินที่จริงๆแล้วอะ ถ้าถามว่าจะยกระดับความเป็นมนุษย์เนี่ย มันคือการกินที่ การกินเพื่ออยู่ค่ะ การ ไม่ใช่การกินเพื่อสนองกิเลส ไม่ใช่การกินเพื่อความรู้สึกว่าเราดีหรือเด่นกว่าคนอื่น ไม่ใช่การกินเพื่อ อ่า สนองความอยาก เช่น ถ้าสมมติว่าเราฆ่าวัวหนึ่งตัว แล้วเรากินแค่เนื้อซี่โครงตรงที่ส่วนที่อร่อยที่สุด ส่วนที่เหลือเราไม่กินเลย เนี่ย อันเนี้ยไม่ใช่ อันเนี้ยเป็นการกินเพื่อที่สนองกิเลสล้วนๆ เป็นสนองความอยาก เพราะว่าเราใช้ร่างกายเขาที่เขาสังเวยเป็น เป็นอาหารของเราเนี่ยไม่เต็มที่นะคะ แต่ถ้า ถ้ากินวัวหนึ่งตัว แต่ว่ากินกันทั้งหมู่บ้าน สองร้อย คน อันเนี้ยเมย์ว่ามัน มันก็โอเค ถ้าถามว่าไม่กินเนื้อวัว ไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่แล้ว ไปกินเนื้อสัตว์เล็กๆแทน เช่นปลา เช่นกุ้ง <laughs> ถ้าถามว่าบาปน้อยกว่าไหม เมย์ อันนี้เมย์ไม่รู้ เมย์ไม่รู้ในด้านศาสนาเนี่ย ถ้าถาม ถ้าถาม ถ้าถามเมย์นะ เมย์ไม่ ไม่ ไม่ทราบ แต่ว่าเคยดูรายการรายการหนึ่ง น่าจะเป็น เอส เอ็ม อี ตีแตกอะค่ะ เหมือนกับเขาก็เอาเจ้าของรายการที่เหมือนกับอะไรโคขุนพลยางคำมา แล้วเมย์ จริงๆเมย์เป็นคนไม่กินเนื้อนะ ไม่กินเนื้อวัว ไม่กินเนื้อควายนะคะ แล้วเขาเหมือนกับแบบ ก็ ก็ถามคำถามประมาณนี้ว่าแบบทานเนื้อสัตว์ใหญ่แล้วบาปมากอะไรอย่างเงี้ย เจ้าของเขาก็เลยตอบว่า อืม ก็จริงๆแล้วอะ ถ้าเนื้อวัวหนึ่งตัวเนี่ย ก็คือกินกันสองร้อยคนได้ โอเคปะ ตัวใหญ่ๆ แต่ว่าถ้ากุ้งหนึ่งตัวเนี่ย มันไม่ได้กินได้เยอะไง จริงๆคนนึงเนี่ย กว่าจะกินกุ้งอิ่มเนี่ยเป็นสิบตัว ถ้าตีค่าความเป็นชีวิตเนี่ย มันก็เท่ากับสิบชีวิต ถูกไหมคะ แต่ใครจะตีค่าว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์ สัตว์ประเภทแบบ จะจัด เขาเรียกว่าอะไร จะจัดสปีชีส์สัตว์ก็โอเค เมย์ก็ เมย์ก็แล้วแต่ แล้วแต่มุมมอง ใครสบายใจแบบไหนก็ทานแบบนั้นค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วการที่จะช่วยลดสิวได้ก็คือไม่ทานแอลกอฮอล์ ไม่ทานของหมักของดอง ไม่ทานน้ำอัดลม ไม่ดื่มกาแฟ ไม่ อ่า แล้วก็ไม่อะไรอีกนะ ไม่ ไม่ทานของมันมากนะคะ แต่ถ้าถามว่าถ้าทานเนื้อสัตว์ได้ไหมได้ค่ะ ทานให้มันครบอาหารห้าหมู่ ทานให้ครบหลักอาหารห้าหมู่นะคะ แล้วก็ทานให้พอดีกับปริมาณที่เราต้องการในแต่ละวัน ไม่จำเป็นต้องอด ไม่จำเป็นต้องพยายามแบบเปลี่ยนตัวเองขนาดนั้น เพียงแต่ว่าให้ทานผักแล้วก็ผลไม้มากขึ้นนะคะ จะได้เหมือนกับปรับสมดุลร่างกายในชีวิต เรื่องสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือนาฬิกาชีวิตค่ะ นาฬิกาชีวิตเนี่ยมีคนเข้าใจผิดเยอะ จริงๆแล้วนาฬิกาชีวิตเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยเมย์มั่นใจว่ามันไม่เท่ากัน ร่างกายของมนุษย์เนี่ยแต่ละคนแต่ละเพศแต่ละวัย มันจะซับซ้อนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนาฬิกาชีวิตของเราเราต้องเราต้องหาให้เจอ เช่นเมเม นาฬิกาชีวิตเมเมคือการนอน ห้าชั่วโมงต่อวัน หกชั่วโมงต่อวัน เออ หกชั่วโมงต่อวัน แบบ อ่า ดึกขนาดไหนถึงเรียกว่าดึกของเมเม ก็คือหลัง หลังเที่ยงคืนครึ่งไปแล้ว นั่นคือดึกของเมเม แต่ดึกของบางคนเนี่ย หลังสองทุ่มเขาก็ดึกแล้วนะจ๊ะ เขานอนตั้งแต่สองทุ่มนะ แต่ถ้าถามเมเมนอนตั้งแต่สองทุ่มได้ไหม ไม่ได้ มันจะตื่นตีสาม แล้วมันจะทรมาน <laughs> นั่น นั่นคือไม่โอเคอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการปรับสมดุลหรือนาฬิกาชีวิตเนี่ย ก็คือต้องหาให้เจอว่าเรานอนประมาณเวลาไหน กี่ชั่วโมง ตื่นมาแล้วมีความสุข วันนั้นฉัน enjoy ฉัน happy ฉันพอใจกับการนอนจำนวนเท่านี้นะคะ ก็คือต้องหาให้เจออะไม่จำเป็นว่าคนทุกคนจะต้องนอนสี่ทุ่มทุกคนนอน แล้วตื่นพร้อมกันตีห้าเพื่อเพื่อทำให้อันนู้นอันนี้ทำงานไม่ค่ะ ทุกคนทำงานไม่เหมือนกัน ร่างกายของทุกคนมันจะปรับได้ไม่เหมือนกัน ไม่งั้นคนที่เดินทางข้ามโลก มันก็ต้อง <laughs> มันไม่รวนเหรอ มันรวนใช่ไหม มันก็จะเป็น jet lag ใช่ปะแต่ว่าอ่าร่างกายของคนเราอะค่ะ มันอัตโนมัติ แล้วก็มีความต้องการที่ไม่เท่ากัน ขนาดอาหารเรายังต้องการพลังงานแคลอรี่ที่ไม่เท่ากัน พลังงานวิตามินหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยไม่เท่ากันเลย เพราะฉะนั้นนาฬิกาชีวิตหรือสมดุลของชีวิตแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เท่ากันเช่นกัน แล้วสิ่งที่ไม่อันนี้แนะนำแอบแนะนำนะคะ เป็นแบบจริงๆเอ่อเพิ่งเพิ่งเพิ่งประสบกับตัวเองมาก็คืออ่าภาวะสภาวะการเป็นตกขาวนะคะ ซึ่งผู้หญิงวัยเราเนี่ยวัย <laughs> วัยรุ่น ไม่ใช่วัยรุ่นวัยรุ่นตอนปลายก็ได้นะ อาจจะแบบอายหมอไม่กล้าไปหาหมออายเพราะว่าไม่มีประสบการณ์การขึ้นขาหยั่งอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วมันสำคัญนะคะ ให้สังเกตสีของตกขาวบ่อยๆ ตกขาวเนี่ยมันมีนะที่แบบเป็นเชื้อรา เพราะเมเมเพิ่งเป็น <laughs> อายว่า <laughs> เพิ่งเป็นเชื้อราแล้วแบบ คือจริงๆอะมันเกิดจากได้หลายสาเหตุค่ะ เช่นเข้าห้องน้ำแล้วเราไม่เช็ดโอโบโมจังให้ให้ให้แห้งอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็ไม่สะดวกใช่ไหมโอเค แต่เมเมแบบค่อนข้างที่จะเช็ดเช็ดเช็ดแห้ง การส่วน <laughs> การสวนล้างช่องคลอดหรือว่าการล้างช่องคลอดด้วยน้ำยาอนามัยเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเชื้อราได้นะคะ เพราะว่าค่าความเป็นสมดุลของตรงนั้นนะมันหายไป แล้วก็การตากกางเกงในในที่ร่มก็มีส่วนนะ เพราะฉะนั้นก็ใส่ใจดูแลสักนิดเพราะว่าอ่าอย่างที่บอกว่าควรจะมีทิชชู่ติดไว้นะคะ แล้วก็กรุณาเช็ดโอโบโมจังให้ให้แห้ง แล้วก็อย่าสวนล้างช่องคลอดนะคะ แล้วก็เอากางเกงในเนี่ยก็ควรที่จะตากในที่แจ้ง แล้วก็อากาศถ่ายเทได้สะดวก แล้วก็อ่าพาเขาไปโดนแสงแดดบ้าง <laughs> อย่าอย่ากลัวว่าเขาจะแบบยางตายนะ ก็มีแค่นี้ค่ะที่สำคัญเนาะสำหรับวันนี้เมเมไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สาวๆของเมเม